สวัสดีครับ พบกับช่องช.เจริญทรัพย์ลูกอีสานครับผม วันนี้พาพี่น้องมาเพิ่งรถอัดฟางครับเมสซี่124ครับ รถการทำงานครับ ลาโดย M70 ครับพี่น้อง70ครับผม ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ใส่เกียร์กระต่ายครับใส่หลอบต่ำๆครับผม คูโบต้า LC7 ครับผมหลัก